ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอ๊ตเสรี ในรายการเกษตรอ้อญอแอแยะเนาะค่ะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้แอ๊ตเสรีก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเทคนิค การที่ดูแลสวนมะพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะ ให้มันใหญ่เร็วโตเร็วเนาะค่ะ ว่ามีวิธีการดูแลแบบใด มะพร้าวคืองาม แล้วก็สามปีนี่เก็บผลผลิตได้เลยเนาะค่ะ สามปีหรือบางครั้งบางต้นเนี่ยค่ะบ่ทันถึงสามปีซ้ำค่ะ ปีสอง สองปี สองปีครึ่ง บาง บางต้นก็ออกแล้วเนาะค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวตามแอ๊ตเสรี ไปเข้าสวนเลยค่ะอันนี้ก็เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะ อายุหนึ่งปีเนาะค่ะ หนึ่งปีพอดี เพราะว่าปีที่แล้วแอ๊ตเสรีมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนปลูกใหม่ๆนะคะ ช่วงสงกรานต์พอดีเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วค่ะ ใหญ่แล้ว การดูแลและเทคนิคเนาะค่ะ ที่เฮ็ดให้ต้นมะพร้าวน้ำหอมนี่ใหญ่เร็ว แล้วก็แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือรดน้ำเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่บ่แม่นหน้าฝนเนี่ยค่ะ ก็รดสองสามมื้อรดเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ส่วนเทคนิคที่ดีกว่านั้นเนาะค่ะ ก็คือนี่เลยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เอาโคลน เอาโคลนจากในร่องเนาะค่ะ หรือขี้ตมจากร่องค่ะ ขึ้นมาปก เพราะว่าในโคลนเนี่ย ในโคลนตมเนี่ยค่ะ ขี้ตมเนี่ย มันสิมีพวกธาตุอาหารเนาะค่ะ ที่มันไหลลงไปจากหลังร่องนี่แหละ นี่ก็เอาขึ้นมาปกไว้เนาะค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นเนาะค่ะ แล้วก็เป็นการหลอกคลอง หลอกคลองไปในโต เนี่ยค่ะ ตักโคลนจากในในร่องนะ ก้นร่องเนี่ยเอามาเอามาโปะไว้ สิได้ประโยชน์สองต่อก็คือว่า ได้ธาตุอาหารจาก ขี้โคลนด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้น ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะค่ะถ้าตักโคลนมานี่ก็ ซอยได้ บ่ต้องรดน้ำซุมื้อก็ได้ค่ะ สองสามมื้อรดเทื่อหนึ่ง ช่วงที่อายุ ยังน้อยๆอยู่เนาะค่ะ หนึ่งปีนี่ก็ยังรดน้ำอยู่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ละร่อง เทคนิคง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าสำหรับปลูก แบบแบบแบบบ้าน บ้านภาคกลางเนาะค่ะบ้านบ้านแพ้วเนี่ยเพิ่นสิมี เป็นคลองแบบนี้ค่ะแต่ว่าภาคอีสานเฮานี่ ส่วนมากสิบ่ได้เฮ็ดร่องเนาะค่ะสิปลูกเป็นสวนไปเลยล่ะ การดูแลก็สิคนละแบบเนาะค่ะเนาะอันนั้นเทคนิค เทคนิคไผเทคนิคมันเนาะค่ะ อันนี้แอ๊ตเสรีก็มาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ ตามที่ประสบการณ์ที่เฮาพบพ้อเฮามาศึกษาเนาะค่ะเนาะ เทคนิคง่ายๆบางเทื่อแบบ สิมองข้ามไปเนาะค่ะ สำหรับการใส่ปุ๋ยเนาะค่ะ กับปีละ หกเดือนหกเดือนครั้งหนึ่งหรือปีละสองครั้งเนาะค่ะ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้าสิบห้าสิบห้านะคะที่ใส่นี่ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ หรือว่าเพิ่ม เพิ่มขี้ไก่ อันนี้แอ๊ตเสรีก็เพิ่มขี้ไก่อยู่ค่ะเพิ่มขี้ไก่นิดหน่อย เพิ่ม โรยโรยโรยตามโคน ขี้ไก่นี่ก็บ่ได้บ่ได้กำหนดค่ะว่าจักเดือน คือว่าถ้าเรามีของนี่ก็ เรามาใส่ได้เลยเนาะค่ะ นี่ค่ะปก ขี้โคลนขี้ตม อันนี้ปกไว้ สองสามมื้อแล้วเนาะมันก็เลย หัวแตกหัวก็แห้งเนาะค่ะ ต้นใหญ่แล้วค่ะเนี่ย ท่วมหัวแล้วค่ะเนี่ย สำหรับคนตัวเตี้ยเด้ สำหรับสำหรับแอ๊ตเสรีนี่ก็ท่วมหัวแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ท่วมหัวแล้วค่ะ พี่น้องก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเทคนิคดีๆ เฮ็ดให้บักพร้าวน้ำหอมใหญ่เร็ว แปลงนี้ก็ประมาณ สามสิบ จักต้นวะ มันหลายหม่องเนาะค่ะจำบ่ได้ สามไร่เอาตีเป็นว่า สามไร่ประมาณ ร้อยกว่าต้นค่ะร้อยกว่าต้นเพราะว่ามันปลูกห่างเนาะค่ะเนาะ ปลูกห่างหลังร่องท้องร่อง กะห่างเฮ็ดให้มันโปร่งๆเนาะค่ะ อันว่างๆนี่แอสเซรี่ก็เอากล้วย กล้วยม่วงค่ะนี่นี่นี่ เอากล้วยม่วงมาแต่ขอนแก่น มาปลูก สองหน่อ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งกำลังแตก สองต้นเอ้ยสามหน่อบ่ได้ นี่ค่ะ ระหว่างระหว่างร่องมะพร้าวนี่แอสเซรี่ก็ปลูกกล้วย นี่เป็นกล้วยครั่งเนาะค่ะ กล้วยหอมครั่ง หรือว่ากล้วยม่วง เดี๋ยวถ้ามันเกิด หลายเราก็สิมาขยาย มีอีกต้นหนึ่งต้นนี้งามกว่าหมู่ แตกใบแล้วค่ะ นี่ค่ะ กล้วยสีม่วงนะคะ กล้วยหอมครั่งค่ะ ต้นนี้ใหญ่แน่นอนรอดค่ะ อันนี้เอามาจากขอนแก่นเนาะค่ะเนาะปลูกไว้สวนบ้านแพ้ว เดี๋ยวก็สิขยาย ถ้ามันเกิดหน่อแล้วเนี่ยสิขยายไประหว่างระหว่างต้นมะพร้าวค่ะ ส่วนต้นมะพร้าวสิใหญ่ ก็ได้กินกล้วยท่า นี่เนาะค่ะนี่ปีหนึ่งได้เนี่ยค่ะพี่น้อง ปีหนึ่ง อีกสองปีก็ได้ขายแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้แอสเซรี่ก็มาบอกเทคนิคง่ายๆดีๆ ถ้าพี่น้องสนใจหรือ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่ง ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจแอดเซรีเนี่ยเด้อค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องผู้กำลังรับชม รายการเกษตรอ้อยแยะเกษตรทั่วทีปทั่วแดนมีความสุขหลายๆเด้อค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ